ปึ๊บ โอเค โอ้ ไปเลย โอ้ยหมูกรอบสูตรไม่ต้มไม่ตากนะครับ นี่นะครับก็ชั่งน้ำหนักชั่งเมื่อเช้าสองกิโลเป๊ะอ่ะนี่นะครับเป็นหมูกรอบแผ่นๆแบบนี้ ก่อนอื่นเราก็จะใช้มีดปลายแหลมนะครับทิ่มหนังให้พุนถี่ยิบทิ่ม ทิ่มไม่ต้องลึกนะครับนี่นะครับมีดของเรานี่ต้องแหลมคมเลยนะครับทิ่มเบาๆนะครับอ่าไม่ต้องลึก เราก็จะทิ่มให้เขาเป็นแบบตารางนะครับก็คือไฟด้วยอย่างนี้เนี่ย อ่าอย่างนี้เนี่ยให้เขาไฟกันนะครับ ทิ่มหนังหมูนะครับไม่ใช่ทิ่มหนังนิ้วตัวเองนะครับไม่ใช่นะครับอ่า อันนี้ผมจะเอามากดๆนะครับไม่ให้เขาเด้งขึ้นมา นี่นะครับก็พุนทียิบแบบนี้เลยนะครับเข้ามาดูใกล้ๆนี่แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับนี่นี่แบบนี้เลยอ่ะวางพักไว้ก่อนเสร็จแล้วเราก็จะแช่ด้วยน้ำส้มสายชูนะครับ น้ำส้มสายชูเนี่ยใส่ไปที่ที่ถาดเลยแบบนี้เนี่ยอ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาหนังเนี่ยครับช่วงหนังเนี่ยครับอ่ะมา ใส่ลงไป วางข้างล่างแบบนี้นี่อ่า นี่นะครับใช้ช่วงหนังนะครับแช่น้ำส้มสายชู แช่ไว้สิบนาทีตอนนี้ก็แช่น้ำส้มสายชูครบเวลานะครับสิบนาทีเอาออกมา ไม่ต้องไม่ต้องอ่าล้างน้ำนะครับไม่ต้องล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วเราก็จะมาบั้งกันนะครับอ่าบั้ง บั้งนี่ก็คือมีดเราต้องคมนะครับอันนี้ไปรับมาเมื่อกี้นี้ ความหนาของรอยบั้งก็ตามชอบเลยนะครับนี่นะครับ เพิ่งรับมานะโอ้โห เบาวิวเลยชึบนี่แบบนี้นี่ อันนี้เราก็บั้งให้พอถึงชั้นเนื้อนะครับ นี่นี่เห็นชั้นเนื้อแล้วอ่าโอเคพอ จะกว้างเล็กตามชอบเลยนะครับ กว้างมากกว้างน้อย รอยบั้งของเราเนี่ย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ประมาณสองเซนติเมตรกะกะเอา นี่นะครับก็ สูตรทำขายได้เลยนะครับนี่นะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ร้านอาหารตามสั่งนะครับอยากจะเอาไปทำตามแบบนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับ น้ำหนักดีนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าน้ำหนักดีแค่ไหนนะครับสองกิโลกรัมนี้จะเหลือเท่าไหร่ อ่า เดี๋ยวชั่งให้ดูนะครับอันนี้คือสองกิโลเป๊ะเลยนะครับเนี่ย นี่ก็จะหั่นบั้งครับถ้าจะบั้งเล็กๆก็ก็จะได้ชิ้นเยอะๆชิ้นดีนะครับ แต่บางชิ้นใหญ่ก็จะได้น้อยชิ้นนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะบั้งกลางๆแล้วกัน อันนี้บั้งเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วก็จะโรยด้วยเกลือ นี่นะครับก็คือไม่ได้โรยนะครับก็ทาเลยดีกว่าอ่าเนี่ยทาเกลือ ทาให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วก็นี่นะครับในร่องในซอยเนี่ยก็ถูถูถูเข้าไปนะครับให้เกลือเขาแทรกซึมเข้าไปในร่อง แบบนี้เลยนะครับนี่ครับไม่ทั่วเลย อันนี้เกลือก็ จะใส่ทั้งเนื้อทั้งหนัง อ่า นี่โรยลงไป แต่ชอบเอารอมความอร่อยก็ใส่ผงชูรสได้นะครับอ่ะไปเลยก็ได้โธ่ นี่ ที่บ้านเราอ่ะชอบความอร่อยอยู่แล้ว ใส่ดิ นี่แบบนี้เนี่ย ใส่มากอร่อยมากแซ่บมากแซ่บหลายใส่ไปโอเค ถูเลย นี่นะครับก็ แบบนี้เลยนี่ถูไว้ทั่ว ในรอบด้านเลยแบบนี้ ทาเกลือเสร็จแล้วก็จะ อบนะครับนี่นะครับผมก็จะเข้าเตาอบเลย อันนี้ก็ถ้าไม่มีเตาอบก็จะเป็นหม้ออบลมร้อนได้นะครับ นี่นะครับ ถ้าไม่มีหม้ออบลมร้อนหรือไม่มีเตาอบก็หมดสิทธิ์เลยครับเมนูนี้หมดสิทธิ์เลยนะครับทำไม่ได้ นี่ครับดันเข้าไป ชึบ ปิดฝาก็จะอบด้วยอุณหภูมิสองร้อยองศาเซลเซียสใช้เวลาสี่สิบนาที ตอนนี้ก็อบครบเวลาแล้วนะครับ นี่นะครับก็อันนี้ไม่ใช่สี่สิบนาทีนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับเมื่อกี้สี่สิบนาที ไม่ค่อยได้อย่างนี้นะครับอ่าอันนี้เป็นหนึ่งชั่วโมงนะครับนะสองร้อยองศาเซลเซียสหนึ่งชั่วโมง แบบนี้อบเสร็จแล้วก็จะมาทอดนะครับทอดตั้งกระทะใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยยังไม่ใส่น้ำมันปะทอ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเด็กนี่แบบนี้นะครับ น้ำมันนี่ก็ต้องเอาแค่พอดีหนังนะครับ แต่ว่าชิ้นใหญ่ นี่ครับสองขวดเลย จะใส่ตะแกรงลงที่ก้นกระทะนะครับ เพื่อไม่ให้หมูกรอบของเราเนี่ยติดก้นกระทะ ทอดด้วยไฟแรงนี่นะครับไฟแรงก็คือน้ำมันนี่ท่วมเลยนะครับไม่ใช่ควันเนี่ยท่วมเลยอ่า เราจะเอาด้านหนังลงไปนะครับนี่ครับเสร็จแล้วลงไปเลย ไฟแรง ไฟแรงน้ำมันร้อนมากร้อนสุดๆเลยอ่านี่ต้องแบบนี้ ลงกระทะไปได้หนึ่งนาทีนะครับมาดูกัน นี่นะครับก็แบบนี้เลยนะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็จะ ใช้ไฟกลางนะครับใช้ไฟกลาง อ่าเบาเป็นไฟกลางนะครับแล้วก็จะ นวดให้เขาเนี่ยแข็งกรอบเลย ตอนนี้ก็ นวดมาได้ห้านาทีนะครับเราก็จะกลับหน้ากัน นี่นะครับดูปึ๊บ โอเค เอาตะแกรงออกไปเลยครับตะแกรงนี่ออกไปเลย ด้านเนื้อทอดไปนานนะครับ อ่ะทอดกลับไปกลับมานะครับอีกทีหนึ่ง นี่ด้านเนื้อเอาแค่นี้พอแล้วเนี่ยพอเปลี่ยนสีนี่เห็นป่ะ หมูกรอบของเราก็ใช้ได้แล้วนะครับพอแล้ว นี่ หน้าตาแบบนี้เลย พักเสด็จน้ำมัน เรียบร้อยแล้วนะครับหมูกรอบของเราก็เอาไปชั่งน้ำหนักมาแล้วนะครับได้ หนึ่งกิโลสามขีด ถูกป่ะ
สี่ค่ะ
อ่ะหนึ่งกิโลสี่ขีดนะครับจากสองกิโลนะครับก็ หายไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีเลยนะครับดีกว่าไปต้มตากอะไรอีกนะครับนี่นะครับก็น้ำหนักอยู่เยอะเลยมาดูข้างในกันนะครับว่าเขาจะสภาพไหน นี่ อันนี้ครับเราก็เลาะฝั่งนี้ครับ นี่ครับโอ้โหเนื้อเขาแบบ นี่ครับช่ำๆช่ำๆ นี่ครับมีดคมๆนี่โอ้โห ชุบชับชุบชับอือหือจะเล่นนิ้วตัวเองแล้ว กรอบกรึบกรึบด้วยนะครับอือ พิสูจน์ความกรอบ อือหือ กรอบสนั่นปากหั่นมาแล้วเราก็จะมาทำเมนูกันนะครับ วันนี้เมนูสาธิตก็จะเป็น คะน้าหมูกรอบทีมงานชอบอ่าได้จัดให้ หั่นต่อ นี่ดู โอ้ อืมกรอบจริงกรอบจัง เมนูแนะนำสำหรับหมูกรอบนะครับวันนี้จะเป็นคะน้าหมูกรอบคะน้าของเราก็จะหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับที่บ้านก็สมาชิกเยอะนะครับก็คนกินเยอะนี่นะครับคะน้าเยอะๆหมูกรอบก็อันนี้สามเส้นนะครับสามเส้นของเมื่อกี้นี้ พริกนี่จะเป็นพริกกระเทียมนะครับพริกกระเทียมเป็นพริกเหลืองอ่าปกติเป็นพริกแดง พอดีพริกแดงไม่มีแต่มีพริกเหลืองได้ใช้ได้เหมือนกันอ่าโอเค ใส่ลงไปแล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย อ่านิดหน่อยนิดหน่อยโอเคอืม เราก็จะปรุงรสกันนะครับเดี๋ยวก่อนหาซอสปรุงรสอ่านี่ฝาเขียวเลยโอเค ใส่ลงไปเออ แล้วก็จะเป็นซอสหอยนางรมอยู่ไหนวะอยู่นี่อ่านี่ซอสหอยนางรม เอ๊ะอ้าวหมุนไม่ออกวะโอเคซอสหอยนางรมนี่ก็ เพิ่มความเข้มข้นนะครับใส่ลงไป เยอะๆเลย นี่เยอะๆเยอะๆอีกหน่อยโอเค ผงชูรสโอเคใส่มากสักหลายโอเคโอ้ยใส่เยอะโอ้ย นี่นะครับแล้วก็จะมีน้ำตาล อ่า นิดเดียวนิดเดียวพอไม่ต้องมันเน้นหวานโอเค ตั้งกระทะใส่น้ำมันเดี๋ยวก่อนเสร็จแล้วก็คลึงกระทะนะครับคลึงกระทะ น้ำมันก็ เยอะนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเขาก็จะระเหิดระเหยออกไปเลยนะครับเพราะว่าการผัดของเรานี่จะผัดแบบไฟแรง แดงถึงใจ ไฟแดงแรงถึงใจเฮ้ยโอ้โหควบแล้วโอเค ไปเลย โอ้ย หน้าตาคิ้วเคิ้วอยู่วะเนี่ย อ่าแล้วเราก็ผัดนะครับ
อ้อ
อะไรอะไร
น้ำกระเด็น
น้ำกระเด็นเลยอ่ะ น้ำแตกนะไม่ใช่ น้ำเยอะๆนะครับก็สมาชิกก็ชอบกินแบบว่าน้ำผัดอะไรอย่างเงี้ยนะอ่า นี่เราก็จะผัดจนกว่า คะน้าของเราเนี่ยจะ สุกนะครับถ้าไม่สุกนี่เดี๋ยวเขาจะเป็นเขียวนี่ หมูกรอบนี่จะไม่ใส่นะครับใส่ไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าจะนิ่มก่อนอ่า หนังก็จะไม่กรอบนี่แบบนี้นี่ คะน้าสุกแล้วนะครับก็จะใส่หมูกรอบใส่ลงไปปุ๊บก็โอเคปิดไฟเลย ปิดไฟปุ๊บก็ทีนี้เราก็จะคลุกเคล้า พอเคลือบๆนะครับให้น้ำซอสเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในหมูกรอบของเรานะครับนี่แบบนี้นี่ ใช่เลยนี่อุดมคติเลย นี่ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รีบกินทันทีหมูของเราก็จะไม่กรอบนะครับแต่ว่าจะนุ่มนวลหนังนุ่มนวลแล้วก็จะอร่อยอ่าแล้วแต่แล้วแต่คนกินนะครับ มาชิมกันครับนี่นะครับเป็นเมนูแนะนำนะครับคะน้าหมูกรอบนะครับน้ำเจิงๆแบบนี้นี่โอ้โหทีมงานชอบนะครับทีมงานที่บ้านเขาชอบกินแบบน้ำผัดไปคลุกข้าวอร่อยๆอ่า คะน้าหมูกรอบขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่ครับมาชิมกันครับนี่ น้ำเจิงๆแบบนี้นี่ไม่ใช่ปัญหานะครับทีมงานชอบอ่า เดี๋ยวหน่งก็จะมาชิมให้ชมอันแน่นี่นะครับ หมูกรอบอันนี้ก็ อืม ยังกรอบอยู่อืม อืม นี่ครับสำหรับ พ่อค้าแม่ค้านะครับอาหารตามสั่งนี่เอาสูตรนี้ไปทำได้เลยนะครับ น้ำหนักดี เนื้อก็ยังนุ่มอยู่ อืมก็ได้ ก็มีหม้ออบลมร้อนหรือเตาอบนะครับถ้าไม่มีก็เลิกคิดเลย อ๋อ คะน้าหล่น